เรามาดูคลิปแรนดอมกันนะคะว่าคนที่คุณคิดถึงเนี่ย คนที่คุณคิดถึงเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ คนที่คุณคิดถึงเขามีอะไรที่ อยากจะบอก คุณ ณเวลานี้ตอนนี้คนคนนี้เขาดวงตกหนักมาก คนคนนี้เขาอยากจะเจอคุณนะ แต่คุณน่ะแจกใบแดงเขาแล้ว นั่นแปลว่า คุณไม่อยากเจอคนคนนี้ คุณน่ะไม่อยากเจอคนคนนี้หรอก คนคนนี้เขาดวงตกหนักมาก และ คุณเองอ่ะก็กลัวว่าคนคนนี้จะมาทำให้คุณ เดือดร้อน คนคนนี้เขาป่วย เขาอยากจะคืนดี เขาซึมเศร้า เขาคิดเรื่อง18บวกกับคุณ คนคนนี้เขาอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับคุณมาก เขาอยากจะมีเซ็กกับคุณมาก เขาอยากจะฟันคุณมากเลย อยากจะได้คุณ แต่ว่าคุณน่ะหนีไปหลบหลังผู้ใหญ่ คุณเป็นคนที่เซ็กซี่มากแล้วเขาอยากได้แต่คุณหนี คนคนนี้เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เขาอยากจะคืนดี และเขาต้องการจะเอาชนะคุณ ส่วนหนึ่งเนี่ยเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนรวย เขามองว่าคุณน่ะ มีตังค์คุณรวย มั่งคั่งและร่ำรวย คนคนนี้ เขาชอบไปดูดวงด้วยนะ แต่คุณอย่าไปสนใจเลย เพราะว่า ถ้าคุณแจกใบแดงให้เขาไปแล้วอ่ะ นั่นแปลว่าเขาก็แค่อยากจะ เอาชนะ คุณสวยเหมือนนางฟ้า คุณเป็นคนสวยอ่ะ เนี่ยคุณอ่ะเป็นนางฟ้า คุณสวย เขาอยากจะซื้อดอกกุหลาบมาให้คุณ เขาอยากจะตามตื้อคุณ คุณสวยเหมือนนางฟ้า เขาอยากจะได้คุณอ่ะ แต่คุณน่ะไม่สนใจเขาเลย คุณน่ะปิดตาข้างหนึ่งเลย คุณตัดคนคนนี้ออกจากความคิดไปครึ่งหนึ่งเลย เพราะมันเสียเวลา มันเสียเวลาเพราะว่า คุณก็มีผัวของคุณอยู่แล้ว เขาก็มีเมียของเขาอยู่แล้ว รักสามเศร้า คุณตัดคนคนนี้เพราะคุณไม่อยากจะมีปัญหา รักสามเศร้า ทางนั้นเขาก็มีผัว ทางคุณคุณก็มีเมีย ทางนั้นน่ะก็มีเมียอยู่แล้ว ทางคุณก็มีผัวอยู่แล้ว คุณไม่อยากยุ่งกับคนแบบนี้ มัน เปลืองสมอง ทางนั้นน่ะอยากจะเลิกกับเมีย เหมือนเขาอยากจะได้คุณมากอ่ะ คุณเป็นคนธรรมะธรรมโม เป็นคนดี คุณหันหลังให้เขานานแล้ว คุณอ่ะเป็นคนดีแล้วคุณก็เลิกสนใจเขานานแล้วอ่ะ ต่างคนต่างหันหลังให้กัน คุณอ่ะเป็นคนไม่ง้อใครนะ ถ้าอยากได้คุณอ่ะต้องตามง้อคุณ ความอดทนของคุณเนี่ยมันสิ้นสุดแล้ว เพราะเชือกอ่ะมันขาด คุณรู้แล้วว่าคนคนนี้ไม่ดีพอ ถ้าเขามายุ่งกับคุณน่ะ ให้คุณน่ะปฏิเสธเขาไป เพราะว่าถ้าคุณไม่ปฏิเสธเขานะ อาจจะมีเรื่องอ่ะ ต้องไปโรงพักก็ได้นะ หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องทางกฎหมายตามมา เหมือนเขาอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์มาหาคุณนะ เนี่ยอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์มาหาแต่ว่าติดฝน เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณอ่ะสวยมาก คนคนนี้เล่นของด้วยนะ คนคนนี้เป็นคนเล่นของนะ เนี่ยคุณไม่เอาเขาจริงๆอ่ะ คุณนะ คุณอ่ะบล็อกเฟซบล็อกไลน์ คุณนะให้ใบแดงเขาเลย คนเนี้ยไม่ดี คนนี้เล่นของบอกได้เลย แต่คุณน่ะไม่ได้สนใจอะไรเขาเลย คนนี้เป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ป่วยเป็นโรคอ้วน เขาอยากจะ จับคุณเนี่ย เขาอยากจะจับคุณ คนคนนี้อยากจะจับคุณมากเลยนะ จะเอาเชือกมา มัด และจะใช้เงินล่อด้วย เขาคาดหวังกับคุณเยอะนะ เขาคาดหวังในเรื่องการสร้างครอบครัว อยากจะเก็บเงินแต่งงาน เขาเห็นคุณน่ะ เขาก็รู้สึกว่า คุณเป็นคนรักสวยรักงามอ่ะ เขาอยากจะซ่อมอดีต แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่า หัวใจของคุณน่ะ ตอนนี้มันเป็น กำแพง เขาทะเยอทะยานอยากจะครอบครอง เดอะสตาร์ เป็นไปไม่ได้หรอก คุณการศึกษาดีอ่ะ คุณเป็นคนฉลาด คุณฉลาด คุณหาเงินเก่ง เขาทำไม่ได้หรอก เขาคาดหวังเรื่องการแต่งงานการมีลูกนะ แต่ตอนนี้เขาไม่มีเงิน เขาจน ทุกวันนี้เขามีปัญหาทางการเงินหนักมาก และมีปัญหาหนี้สิน มาดูใบสุดท้ายนะคะ เขามีปัญหาเรื่องหนี้สิน แล้วก็มีปัญหาทางด้านการเงินหนักมาก เขาเป็นโรคติดมือถือด้วย เขาอยากเอาชนะ เพราะว่าคุณไม่เอาเขาแล้ว ความที่ว่าคุณไม่เอาเขาแล้วเนี่ย มันทำให้เขาเนี่ยอยากจะเอาชนะ เพราะคุณไม่เอาเขาแล้ว เขาก็เลยรู้สึกแบบ ต้องการที่จะเอาชนะคุณให้ได้ ซึ่งมันไร้ประโยชน์ คุณรวยอ่ะ ทางนั้นมองว่าคุณไม่ค่อยมีความสุขในชีวิตนะ เขามองว่าคุณน่ะรวย แต่เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ไม่มีความสุขในชีวิต จริงๆคุณมีความสุขก็ต่อเมื่อคุณมีเงิน คุณมีความสุขเพราะว่ามีคนมาสนใจคุณเยอะ คุณมีความสุขเพราะว่าคุณได้ทำงานที่ตัวเองชอบ คุณมีความสุข เมื่อคุณได้ซื้อรถซื้อบ้าน คุณมีความสุขเมื่อคุณได้ ทำตามความฝัน คุณเป็นคนสนใจทางด้าน โหราศาสตร์ โบราณคดี คุณเป็นคนมีตังค์ คุณเป็นคนที่หวาดระแวงไม่ไว้ใจใคร คุณทุกข์ใจ คุณมีเรื่องเสียใจ คุณมีเรื่องทุกข์ใจ คุณมีเรื่องเสียใจ แต่ว่าณเวลาเนี้ยตอนเนี้ย คนที่เป็นอริ คนที่เป็นศัตรูคุณเนี่ย เขากำลังพบจุดจบ ตกงานสอบตก อกหัก ดวงตก อาจจะป่วยตายไปเลย ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย คนที่คิดร้ายคุณ คนที่เป็นศัตรูคุณ เขาดวงตกหนักสาหัสมาก บางคนอาจจะตายไปเลย บางคนก็ป่วยเป็นมะเร็ง บางคนก็มีคดีความ บางคนก็สอบตก หรืออาจโดนไล่ออกจากงาน ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย คนที่คิดร้ายคุณอะดวงเขาตกหนักมาก คุณควรทำบุญให้กับผี ผีบ้านผีเรือน คุณจะสมหวังในความรัก มีคนมาตกหลุมรักคุณ คนที่นินทาใส่ร้ายคุณเนี่ย ตอนเนี้ย เขากำลังเจอกรรมตามสนองนะ เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็เจอคนใส่ร้ายเหมือนกัน คนที่นินทาว่าร้ายคุณอ่ะ ตอนเนี้ยเขาก็โดนคนใส่ร้ายเหมือนกัน คุณจะมีโชคมีลาภ จะได้ของขวัญของฝาก คุณมีเกณฑ์เดินทางไปวัด คุณมีเกณฑ์เดินทางไปโบราณสถาน คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ เนี่ย คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คนที่คิดร้ายคุณน่ะ ก็มีเป็นเพื่อนด้วยนะ เนี่ย มีเป็นเพื่อน ตอนนี้ญาติคุณน่ะ ตอนนี้ญาติพี่น้องคุณน่ะ เขา ดวงตกหนักมาก เขา กำลังอาจจะป่วยหรือมีความทุกข์ ญาติของคุณตอนนี้เขาดวงตก แล้วก็คนที่เป็นเพื่อนคุณตอนนี้เหมือนเขาคิดไม่ดีกับคุณเท่าไหร่ มีคนนินทาว่าร้ายคุณนะ แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้ คุณมาเหนือเมฆคุณสามารถที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้คุณมีจิตวิญญาณของความเป็นนักสู้คุณอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวโบราณสถานด้วยนะ คุณเป็นคนชอบดูดวง มีเกณฑ์ได้ล่องเรือได้ไปเที่ยวทะเล ส่วนคนที่คิดร้ายคุณเนี่ยเขาอาจจะ โดดน้ำตายอาจจะสอบตกอกหัก คนคนนี้กำลังมีปัญหาชีวิตหนักมากเช่นโดนไล่ออกจากงานแฟนทิ้ง คนที่คิดร้ายคุณตอนนี้ดวงเขาตกหนักมากร้องไห้น้ำตาไหลเป็นสายเลือดบางคนอาจจะป่วยเป็นมะเร็ง ส่วนคนที่คิดร้ายคุณเนี่ย หรือคนที่นินทาคุณเนี่ยคือตอนนี้เหมือนเขาได้รับกรรมตามสนองหมดเลย หมดทุกคนเลยบอกได้เลย ตัวคุณอะมีเงินบอกได้เลยเพราะเนี่ยเป็น10เหรียญแต่เพื่อนคุณอะนินทาว่าร้ายอิจฉาริษยาแต่คุณเป็นคนเก่งอะบอกได้เลยคุณอะเป็นคนเก่ง เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง มาเหนือดวงมีความสามารถจึงทำให้เพศตรงข้าม ต้องการคุณ ให้คุณสวดมนต์ไหว้พระสวดพระคาถาชินบัญชรทุกวันคนที่คิดร้ายเนี่ยจะพ่ายแพ้ไปเอง สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะรับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นท่านใดที่ต้องการกรุณาแอดไลน์มา